สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการทำนายไพ่ดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลนะคะ แม่หมอเอกขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจนะคะในการกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันนะคะ เพียงแค่1 Subscribe 1 ผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นก็ทำให้แม่หมอชื่นใจมากๆนะคะ มีกำลังใจที่จะทำคลิปในทุกๆวันนะคะสำหรับการดูดวงแบบนี้นะคะเป็นการทำนายไพ่โดยรวม อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าอินอย่าซีเรียสนะคะ เกินไปให้รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะสำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอจะมาดูดวงสำหรับคนที่เกิดธาตุน้ำผู้ที่เกิดธาตุน้ำนะคะ คือคนที่เกิดราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะสามราศีนี้ธาตุน้ำสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ใครแต่ละราศีใครเกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่นะคะ ให้กดดู description ด้านล่างนะคะ แม่หมอจะบอกรายละเอียดไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะใช้ไพ่ทั้งหมดนะคะ 20 ใบ เป็นไพ่ทาโร่10 ใบนะคะ จาก The Light Seer Tarot นะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle 5 ใบนะคะ จาก Queen of the Moon Oracle นะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle อีก 5 ใบนะคะ เป็น Romantic Angel นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนธาตุน้ำคุณได้ไพ่ 20 ใบอะไรบ้างค่ะค่ะสำหรับธาตุน้ำนะคะ การดูดวงคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่แม่หมอลงคลิปไปจนถึงอีก1เดือนข้างหน้านะคะ หรือจนกว่าวันที่แม่หมอลงคลิปดูดวงของคนธาตุน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือคลิปแบบนี้จะลงให้เดือนละ1ครั้งนะคะ ไม่ต้องเลือกไพ่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเป็นคนสื่อพลังงานให้เองนะคะ คุณได้ไพ่20 ใบนะคะ จาก3สำรับนะคะ ดังนี้ค่ะ Seven of Pentacles Judgment Nine of Pentacles Six of Wands The Wheel of Fortune Queen of Wands Page of Swords The High Priestess The Star Ten of Wands Wheel Self Reflection The Path Boundaries Change Engagement Passion Healing Family Issue Separation Chemistry ค่ะ ตามหน้าไพ่นะคะที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารนะสำหรับคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอเห็นว่าความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นการคบหาดูใจกันมาที่ใช้เวลาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรือว่าบางคู่บางคนเนี่ยคบหากันมายาวนานมากนะคะ จากการที่เป็นเมล็ดเนี่ยรากเพาะขึ้นเป็นต้นกล้าเป็นใบแล้วนะคะ คือค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะมั่นคงแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับในอดีตที่ คุณนะคะ คบกันมาเนี่ย เกิดเหตุการณ์มากมายหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะ โดยที่อาจจะเกิดปัญหาในครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าเกิดปัญหาภารกิจเรื่องงานส่วนตัวที่ทำให้ คุณต้องแยกจากกันชั่วขณะ หรือเกิดความห่างเหินกัน ห่างหายกันไปในสถานภาพการคบหากันบางช่วงนะคะ คือเพื่อไปเยียวยาครอบครัวของตนเอง หรือว่าไปช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองนะคะ จะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องมีปัญหาเรื่องต่างๆ การเงินการงาน หรือว่าคนในครอบครัวเจ็บป่วยก็ได้นะ คือในอดีตอ่ะเขากับคุณอ่ะอาจจะเคยห่างเหินห่างหายกันไปด้วยปัญหาของครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นและผ่านพ้นมาแล้วนะคะ จากวันนี้ต่อไปนะ คนที่คุณคบหาอยู่นะคะ เขาจะมีคำตัดสินใจนะ เขาอยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้นะ ไปในทิศทางที่มันดีขึ้น เขาคนนี้นะ เป็นคนที่ช้านะ ถ้าคบใครอาจจะนานเลยจะไม่มีวันสองวัน รวบหัวรวบหางตัดสินใจเปิดตัวนู่นนี่นั่นไม่มีนะ คนคนนี้ใช้เวลามากกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ คนคนนี้เขาจะ ให้ความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณนะ เขาเป็นคนที่จะให้ความรู้สึกที่มั่นคง และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยุติธรรมและคุณได้รับในสิ่งที่เหมาะสมกับการที่คุณได้รอคอยและให้ความรักกับเขานะคะ The Wheel of Fortune มาบอกนะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันกำลังจะเกิดขึ้นนะ Wheel มันจะเกิดขึ้นแล้วนะ ภาพสะท้อนที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะ คือเขารู้แล้วเขาเห็นแล้วว่าใครที่เคียงข้างเขาคอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลยไม่ว่าชีวิตเขาจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตามนะ ใครที่เป็น ความสดชื่นสดใสนะ เป็นความรักที่คอยเคียงข้างเสมอเลย แต่มีแต่ตัวเขาว่าที่ไม่ได้เคยชัดเจนหรือว่าทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า ออกหน้าออกตาป่าวประกาศหรือสมคุณค่าสมความคู่ควรกับการที่ให้ความรักเขาเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณเป็นเดอะสตาร์เป็นผู้หญิงในฝัน เป็นความรัก เป็นความหวัง เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ กำลังใจที่สำคัญของเขามากๆเลยนะคะ เขาคิดแล้วแหละว่า การเดินทางเนี่ยมันมาถึงจุดที่อิ่มตัวสุดๆและTen of Wands คือมันถึงจุดสูงสุดและของความรู้สึกของเขาที่คิดว่ามันอิ่มตัวที่สุดในความสัมพันธ์นี้แล้วแหละเขา มองเห็นคุณเป็นกระจกสะท้อนอีกด้านหนึ่งของชีวิตเขาแล้วเขาอยากให้คุณนะThe Path คือต่อไปเนี้ยเส้นทางมันจะไม่เดียวดายอีกต่อไปแล้วนะเขาอยากให้คุณอยู่ในเส้นทางชีวิตเขาตลอดไปเลยนะไม่อยากให้เกิดการห่างหายไม่อยากให้เกิดการจากลากันเกิดขึ้นนะ Boundary นะขอบเขตที่ชัดเจนมันจะเกิดขึ้นเขาจะให้ขอบเขตสถานภาพที่ชัดเจนกับคุณนะการเปลี่ยนแปลง change การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนทั้ง judgment ทั้ง change ออกมาบอกเลยว่าการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงของเขาในครั้งเนี้ยที่เขาครุ่นคิดมาแล้วเนี่ยแล้วก็มองย้อนกลับไปในความสัมพันธ์อันยาวนานเนี่ยเขาคิดแล้วนะว่าเขาอยากจะมั่นหมายนะหรือบางกรณีก็คือ สมรสแต่งงานก็เป็นไปได้นะก็คือในที่นี้เขาก็คือมั่นหมายหรือว่าให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณนะอาจจะบางกรณีอาจจะผูกข้อไม้ข้อมือบอกผู้ใหญ่นะป่าวประกาศบอกสังคมให้ได้รู้ได้แล้วว่าคนคนนี้แหละคือคู่ของฉันคือคนในอนาคตที่จะต้องการให้มาเป็นคู่ชีวิตเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกนะอย่างไรไม่ว่าคุณจะเคยเกิดปัญหาอะไรในอดีตที่ต้องห่างหายลาจากกันไปบ้างแต่คุณมี passion ต่อกันอยู่เสมอเลยนะคุณเป็นแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่มิเสื่อมคลาย chemistry นะคุณมีเคมีที่ตรงกันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ากันได้ยังบอกไม่ถูกบางอย่างไม่ต้องอธิบายมองตาก็รู้ใจบางอย่างนะ อีกคนนึงร้อนมาอีกคนนึงเย็นสงบเฉยเลยเรื่องไม่มีเรื่องราวอะไรทะเลาะเกิดขึ้นทุกอย่างดูเป็นเคมีที่เข้ากันได้อย่างมากมายเลยนะคะสิ่งเหล่านี้ไพ่จะมาบอกที่สำคัญใน หน้าไพ่ทั้งหมดนะจะมาบอกคุณว่า1เดือนต่อจากนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนคนที่คุณคบหาเขาคิดและตัดสินใจแล้วความรักนี้มันอิ่มตัวที่สุดละสมควรที่ต้องเติบโตไปในจุดที่ต้องมีขอบเขตที่ชัดเจนเกิดขึ้นให้คุณได้แล้วนะขอให้คุณโชคดีนะคะขอให้เกิดการมั่นหมายแต่งงานขอให้เกิดการ ประกาศหรือทำสิ่งใดก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักที่ยาวนานที่คุณเคียงข้างเขามาแสนนานน่ะมันคุ้มค่าจริงๆเลยสำหรับการรอคอยครั้งนี้นะเขาให้ความสำคัญเขาให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะเขาจะทำให้คุณได้รู้ว่าทุกช่วงเวลาในชีวิตที่ผ่านมานะไม่ว่าชีวิตเขาจะเกิดอุปสรรคปัญหาอะไรนะไม่ว่าเขาต้องกลับไปแก้ไขครอบครัวให้เวลาชีวิต ของเขากับคุณน้อยลงนะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักไปมุ่งเรื่องครอบครัวไปมุ่งเรื่องการแก้ไขปัญหาอื่นๆนะเหมือนทิ้งขว้างคุณนะให้แยกจากให้คุณซึมเศร้าเหงาหงอยแต่คุณก็อึดอดทนกับเขามากเลยนะไม่เคยเลยที่จะปล่อยมือไม่เคยเลยที่จะห่างหายห่างเหินนะเขามีภาระหนักอึ้งอย่างไรคุณก็ช่วยเขาเป็นกำลังใจให้เขาหรือว่าปัญหาภาระไหนช่วยได้นะคุณก็ช่วยเขาเสมอในทุกๆอย่างเลย เขาที่ ที่เขารับรู้มาตลอดอ่ะเขาซาบซึ้งใจนะ คุณคือ The Star นะดวงดาวของเขานะ เขาขอบคุณมากๆ และการขอบคุณและการตอบแทนในความรักในครั้งนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่เขาคิดว่าจะเหมาะสมและคู่ควรนอกจากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสถานภาพขอบเขตที่ชัดเจนกับคุณตอบมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ ขอให้คุณนะคะได้เกิดเรื่องราวที่ดีนะคะ เกิดการมั่นหมาย เกิดความรักที่สุขสมหวังนะคะ ดั่งใจปรารถนานะคะสำหรับคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ แม่หมอขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอได้ลงคลิปในทุกๆวันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ